วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็เป็นการแจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครยังรับไม่เป็นก็มีบอกวิธีการรับไปแล้วก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนคนที่หาลิงก์ไม่เจอเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีการหาลิงก์ให้นะคะว่าหาลิงก์ยังไง เพราะว่าบางคน refresh ไปแล้วก็ไม่ขึ้นใช่ไหมก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่คลิป เสร็จแล้วให้เรามาตรงคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ นี่ด้านล่างตรงนี้ มันจะมีความคิดเห็นอยู่2อัน อันนี้จะเป็นความคิดเห็นยอดนิยม นั่นหมายความว่าความคิดเห็นนี้มีคนกดไลค์ มีคนแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องเยอะๆ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าพอถึงเวลาวางลิงก์ไปเสร็จ เรามา refresh หน้าจอไม่ขึ้น ให้เรามาตรงนี้ ล่าสุด มันจะมีความคิดเห็นล่าสุด แล้วนุชก็จะปักหมุดไว้ให้แบบนี้ นี่ หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะรับ wallet ฟรี ใครได้ก็ดีใจด้วย ส่วนคนที่มาช้ามาไม่ทัน เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วก็รอในวันถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่องนี้แจกทุกวันจะมากจะน้อยก็แจก แต่ถ้าอยากได้แบบเยอะๆก็รอสิ้นเดือนละกันนะคะ สิ้นเดือนเดี๋ยวเราจะพยายามหามาแจกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ลืม <laughs> บอกเวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:05 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ